ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova ครับวันนี้ครับกลับมากันที่เกม Crash Fever ครับผมเกมนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่ลงลึกมากแล้วทำไมถึงกลับมาทำเกมนี้เหตุผลเพราะว่าเขา collaboration กับ Anime Re:ZERO นั่นเองซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่เราจะเข้ามาเล่นแล้วก็เปิดกระป๋องหาตัวละครจากใน Re:ZERO แล้วตัวละครที่เราเจอนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดานะครับมันมาแบบอื้อหือครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนชิมลางให้ดูครับมาแบบอื้อหือจริงๆเห็นไหมครับมาแบบอื้อหือมากๆอย่างเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นใครที่ชอบน้องเรมน้องแรมน้องเอมิลี่อะไรเงี้ยจำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับก็จะมีให้เปิดฟรี เยอะเหมือนกันเปิดได้หลายแพ็คเลยเดี๋ยวค่อยดูคลิปกันไปแล้วกันทีนี้ถ้าเกิดใครไม่เคยรู้จักเกมนี้เลยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแมตช์หนึ่งธรรมดาธรรมดาดูก่อนกันแล้วกันว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้ครับเป็นเกมแนวทำลาย rune ครับทำลายผลึกนั่นแหละครับแต่ไม่ต้องรูดนะถ้าเป็นบางเกมเราต้องรูดใช่ไหมครับแต่เกมนี้ไม่ต้องครับคือผลึกมันอยู่ใกล้ๆกันเราแตะไปทีเดียวมันจะทำลายเลยแล้วก็ต้องดูด้วยทีมเรามีธาตุอะไรบ้างอย่างผมมันมีธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุน้ำกับธาตุไฟเพราะนั้นผมทำลายสีเขียวหรือสีเหลืองไปไม่มีประโยชน์ต้องทำลายพวกอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมกดทีเดียวมันก็จะทำการเลือกผลึกเลยนะครับถ้าเกิดเราทำลายผลึกไปเยอะมันก็จะมีรูปหน้าแบบนี้ขึ้นมาเป็นโบนัสนั่นเองครับ ดูดิเห็นไหมแบบนี้ครับหนึ่ง turn เราจะคลิกได้3ครั้งนะครับ โอ้ระเบิดกันกระจุยกระจายเลยอ่ะนี่คือโบนัสของตัวละครนั่นแหละครับโอ้โหระเบิดกระจุยทีนี้ทำลายสีอะไรดีวะเนี่ย <laughs> สีเขียวแล้วกันสีเขียวลกไม่สีเหลืองก่อนมันลกครับผมทำลายไปก่อน นั่นแหละเมื่อเราคลิกครบ3ครั้งแล้วตัวละครเราก็จะทำการโจมตีนั่นเองเห็นไหมครับ เข้าใจลักษณะการเล่นยังมันก็เล่นเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้ skill ด้วยมีการใช้ fever ด้วย fever คือเหมือนเป็น ulti ครับมันจะมีผลึกมาลงมาไหลมารัวๆให้เรากดเพื่อทำลายอะไรเงี้ยเพราะนั้นลักษณะการเล่นเกมนี้จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะมันมี auto ครับ ก็ชิวๆไปส่วนเรื่องของธาตุดูด้านซ้ายบนได้เลยไฟชนะลมลมชนะไฟฟ้าไฟฟ้าชนะน้ำน้ำชนะไฟนะครับไอ้สีเขียวนี่รู้สึกจะไม่ใช่ลมนะน่าจะเป็นดินหรือว่าเป็นต้นไม้มากกว่านะครับก็แค่นี้แหละครับสำหรับการเล่นเกมนี้ครับคร่าวๆเป็นเกมจากญี่ปุ่นนะครับระบบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ถ้าเกิดเคยเล่นเกมมือถือญี่ปุ่นมาเนี่ยจะไม่ได้สับสนเท่าไหร่มันมีหมดนะครับเปิดกระปองการอัพกงอัพเกรดจัดทงจัดทีมอะไรเงี้ยครับก็ ถ้าเกิดงงเนี่ยดูคลิปรีวิวก็ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิป โอเคนะงั้นก็เดี๋ยวขอข้ามไปเลยก็แล้วกันครับไปดูไฮไลท์กันก่อนเลยแล้วกันคือเรื่องของการเปิดกระปองตามหาน้องเรมน้องแรมแล้วก็เอมิลี่ครับ โอเคเมื่อทบทวนความจำกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปรับของรางวัลแล้วเปิดกระป๋องกันเลยก็แล้วกันนะครับรับของรางวัลกันก่อน gift ครับผม เป็นไปตามที่เขาบอกเลยครับเขาจะแจกน้องเรมมาก่อนเลยนะครับโอเคจัดไป เอาละเอ้ยเดี๋ยวกดรับทั้งหมดดีกว่าเมื่อกี้เรารับมาอันเดียวเนาะก็รับทั้งหมดมีปะเนี่ยมีอยู่ด้านขวาบน เนี่ยครับเขามีให้เลือกด้วยจะรับอะไรบ้างก็รับหมดเลยนะ โอเคครับคราวนี้ไปเปิดกระป๋องครับ Hatcher ครับผมข้างล่างนะ Hatcher ตู้แรกครับอันนี้ฟรีครับฟรีการันตี1 unit cost 60ด้วยนะครับ โอ้ นี่สิที่เราโหลดมาเล่นอีกครั้งเพราะตู้นี้สินะ ใช่เลยก็คือเป็นตัวละครจาก Re:ZERO แหละที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วชุดแต่งงานดูไม่ออกเลยเหมือน2ชุดผสมกัน โอ้ยมีหมดเลยทุกคนเนาะที่แบบว่าเป็นตัวเอกอะมีหมดเลยเฮ้ยมีท่านนักดาบด้วยเหรอโห นักดาบหัวแดงอะที่ สวยๆอะเนาะ เอาล่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแพ็คก็คืออันนี้เป็นแพ็คของเกมเองแล้วนะครับก็อ๋อเข้าใจแล้วช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเทศกาล ไอ้นี่แหละโอ้โห <laughs> ไอ้นี่ยังไงนี่เลยอะไรนะใน No Game No Life อ่ะคนน้องอ่ะโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห my god คือแบบดีอ่ะแล้วมันมีหลายตู้มากท่านผู้ชมดู เยอะเยอะเลยอ่ะเยอะจนไม่รู้จะเปิดตู้ไหนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดตู้นี้ก็อยากเปิดจริงๆนะ <laughs> โอเคมีหลายตู้มากงั้นเดี๋ยวตามจุดประสงค์ของเราก่อนละกันคือเราจะเปิด Re:ZERO นะครับผมเปิดตู้นี้ก่อนละกันไป เขาบอกว่าไม่ต้องใช้อะไรเลยครับงั้นก็จัดไปเลยสิครับผมไม่ใช้อะไรเลยแบบนี้ โอ้มีการโหลดเล็กน้อยครับ สีรุ้งไว้ดิถูกต้อง มาแล้วครับมีไข่รุ้งด้วย อ๋อมันการันตีแหมก็ตกใจดูที่ใบแรกใคร โอ้โห super rare ครับ ไม่ใช่กิจกรรมแต่งานก็ดีอยู่ฮะ4ดาวเลยเหรอใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ไข่ธรรมดา skip ได้ไหมเนี่ย นี่ข้าวครับผมผู้ชายเนาะไม่สนใจ <laughs> เฮ้ยแต่มัน4ดาวเหมือนกันนะนี่รูสีรุ้ง ได้ใครเอ่ย แม่การันตีแต่ดันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการครับก็นะมันอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ5ดาวมาครับแล้วก็ได้โบนัสนะครับผม พอเปิดตู้เมื่อกี้ไปเสร็จตู้เมื่อกี้หายไปเลยเว้ยไม่รู้ไปอยู่ไหนอ่ะเหลือแต่ตู้น้องเลมอ่ะงั้นจัดตู้นี้ต่อเลยละกันไม่ได้ใช้ตังค์ ก็จัดไปสิครับ มาอีกแล้วครับผม ขอสีรุ้ง มันต้องสีรุ้งแบบนี้ การันตีโอเค skip เลยแล้วกันครับ โอ้โห ultra rare ว่ะ ultra rare ว่ะแต่ว่าอันนี้4ดาวนะ สีทองข้าม super rare ก็ดูดีดูดีคนนี้ดูดีนี่คนนี้ดันได้ซ้ำอีกเพื่อ ไหนน้องเรมของเราชุดว่ายน้ำชุดนอนไม่ได้นอนอยู่ไหน หายไปแล้วนะครับเห็นไหมครับหายไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปหาตู้ ของ Re:Zero อีกเจอแล้วนะครับคราวนี้เราต้องใช้เงิน cash แล้วนะครับซึ่งอย่างที่เห็นครับตอนนี้ใช้500 polygon แล้วนะครับก็มันไม่ได้แจกมามากพอครับแต่ถามว่าเกมนี้มันแจกง่ายไหมก็ง่ายในระดับหนึ่งนะเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็สามารถที่จะเอามาเปิดได้แล้วนะครับก็น่าเสียดายครับตู้ฟรีที่เราเปิดเนี่ยดันไม่ได้อะไรเกี่ยวกับ Re:Zero เลยนะฮะงั้นก็เดี๋ยวไปเปิดตู้ที่มันยังเปิดได้ฟรีๆอยู่ต่อกันละกันครับสังเกตดูตรงนี้ครับมันขึ้นเป็น0 polygon นี่คือเปิดฟรีก็เปิดเลยละกันเผื่อมีลุ้นครับ เผื่อแบบมันหลุดตู้มาอะไรเงี้ยได้ตัวที่เราอยากได้พอดี skip เลยแล้วกันครับ มันการันตีสีลุ้งตลอดเลยนะเนี่ย ข้ามไปกดผิดครับไปกด add ดาวเฉยเลยดาวนี้ก็คือตั้งเป็น favorite อ่ะ จะได้ไม่เผลอขายหรืออะไรนะฮะ super rare มาอีกแล้วครับ มันต้องได้แบบ ultra rare แล้วก็แบบ5ดาว6ดาวอะไรอย่างเงี้ยแจ่มเลย นี่ super rare แล้วครับ5ดาวเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว นี่ rare 4ดาว super rare มาครับนี่3ดาวเองนี่บาฮามุดเหรอเนี่ยบาฮามุดเวอร์ชันผู้หญิงน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้คนนี้ก็เท่ดีครับซาเชียล โอ้โหนึกว่าชุนหลีแหมกังฟู girl โอ้โหคนนี้แหมเสื้อแทบหลุด ไม่ได้เล่นนานนี่ติด rate เหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้เริ่มติด rate เข้ามาแล้วอ้าวลองดูใบนี้ โอเคเหมือน C2 เลย เหมือน C2 เลย ultra rare ครับ5ดาวโอเคโอเค เป็นการันตีที่โอเคใช้ได้ครับ อันนี้ก็เปิดฟรีเนาะขอคนนี้ขอคนนี้เลยขอคนนี้เลยพวกนี้ไม่ต้องเอานะไม่เอาไม่อยากได้จัดมา คลิปไปเลย ได้ super rare ใหม่เลยครับ5ดาวครับผมจะมีปัญหาเรื่องการจัดตีแล้วเนี่ยเพราะว่าเรามีแต่ตัว rare ๆดูดิเห็นปะ เพียบเลยอ่ะอันนี้ก็เมื่อกี้ก็ ultra rare นะไม่ใช่ ultra rare ดิ ultimate rare ครับ ยังโหดอ่ะ super rare ก็เพียบโอ้โห มาอีกใบหนึ่งนี่ ultra rare มาอีกแล้ว คือจะบอกว่าเกมนี้มันเพิ่มดาวได้แล้วรูปลักษณ์มันเปลี่ยนไปด้วยนะดูด้านขวาได้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีบอกเลยนะต้องใช้อะไรบ้างนู่นนั่นนี่นะครับ โอเคได้โบนัสมาเพียบเลย อันนี้เปิดฟรีอีกขอคนนี้ขอคนนี้ขอคนนี้แล้วจะไม่ลืมบุญคุณ <laughs> ขอคนนี้แล้วจะไม่ลืมบุญคุณ skip ไป มันได้สีรุ้งอยู่แล้วแหละทุกตู้ อยู่ที่ว่าจะได้ใครเท่านั้นเอง โอ้โห super rare 5ดาวคนนี้จัดไปนี่ super rare ละ4ดาว คนนี้ rare ธรรมดาเลยเนี่ยโหหน้าตาดีเนี่ยเอาละ สีรุ้งครับ ultra rare ครับผม แต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ครับ เได้ของฟรีอีกแล้วครับ ยังมีเปิดฟรีอีกเอาจัดไปมาดิ ให้พี่เปิดพี่ก็เอา skip อุ้ยคนนี้สีรุ้งเพียบเลย ultra rare โอ้ยคนนี้งานดีใช้ได้คนนี้ใช้ได้เลย6ดาวด้วยนี่แหละเราควรเปิดได้อย่างนี้นะครับ ultra rare แล้ว6ดาวเนี่ยควรได้อย่างนี้ครับนี่คือที่สุดแล้ว ultra rare ต่อไปกี่ดาว6ดาวโอ้แจ่มเลยแจ่มแจ่ม super rare 4ดาวไม่เอาครับ เอาแบบ5ดาวมาเลยอ่ะดีเนี่ยแล้วเราไปขึ้นแบบพัฒนาต่อยอดได้ง่ายขึ้นไงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าตาแล้วเนี่ย หุ่นยนต์ ก็ <laughs> โอเค แจ่มครับผมยังมีอีกจัดมา <laughs> จัดมาเอาให้หมดกายปองหันษาไปคลิปนี้ สคริปต์ สีลุงแค่อันเดียวบางอันซ้ำเนาะซ้ำกลายเป็นเศษนะครับอันนี้ ตัวละครมันเยอะแล้วนะคือต้องเข้าใจด้วยเกมนี้เปิดมา3 ปีครึ่งแล้วนะครับตัวละครมันเยอะก็ไม่แปลกนะ โอเค ultra rare ผู้ชายครับผมไม่ค่อยสนใจครับ โอเคยังมีอีกจัดไปมันมีหลายตู้มากเลยนะทั้งตู้ของ Re:ZERO แล้วก็กิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปีแล้วก็กิจกรรมของผู้เล่นใหม่ครับโหคราวนี้10 ใบเลยครับ ไข่สีทองเพียบ 5 ดวง 5 ดาวมาหมด สีขาวนี่ไม่ขึ้นคำว่า rare ด้วยนะขึ้นแค่คำว่า get เฉยๆ โลลิเลยคนนี้มาดูใบสุดท้ายครับ ก็โอเคอะมั้ง5 ดาวเองอะน่าจะมา6 ดาว ได้โตด้วยครับโอเคน่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือต้องใช้เงิน cash นะครับเนี่ยหลังจากที่เราเปิดกระปองไปเนี่ยเมื่อกี้มันผ่านไอตัว achievement หรือว่าอะไรด้วยใช่ไหมครับเนี่ยเราลองไปเช็คดูกันแล้วกันนะครับตรง tutorial mission เนี่ยเห็นไหมผ่านอีกแล้วนะครับก็รับรางวัลได้นะครับเนี่ย get reward ได้มาอีก50 polygon ครับ เนี่ยฟรีไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยจบแค่ช่วงการสอนเนี่ยแล้วก็มาเปิดกระปองแค่นี้เองเพียบเลยนะครับได้ของเพียบเลยงั้นก่อนที่เราจะไปลุยต่อนะครับเดี๋ยวเราไปขอจัดทีมก่อนกันแล้วกันครับก็คือด้านล่างนะครับตรง unit ครับ form party เลยนะครับ ก็จะจัดตี้ได้แค่3คนนะฮะมันจะมีค่า cost อยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้กด suggest unit ไปเลยกันแล้วกันนะครับทุกธาตุไปเลยครับโอเคดูซิมันจัดอะไรให้ผมมันจัดไอตัว cost 65พวกนี้คือพวก ultra rare นะ ultra rare แล้วก็เป็นแบบ6ดาวอะไรเงี้ยยกเว้นคนนี้มั้งคนนี้น่าจะ5ดาวอยู่ เพราะว่าดูค่า cost ก็ได้ครับค่า cost 65นั่นคือพวก6ดาวแล้วก็พวก ultra rare ครับนี่ผมเปลี่ยนคนนี้เอาน้องเรมมาดีกว่าโหน้องเรมนี่ก็6ดาวเหมือนกันนะน้องเรมนี่6ดาวเหมือนกันนะทำไปเล่นไปแต่ว่ามันธาตุน้ำชนกับหัวหน้าไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็แค่นี้ครับเอาละเดี๋ยวเราไปเล่น quest ปกติก่อนแล้วกันครับ normal แล้วกันนะ อีเวนต์ค่อยมาลงกันเองครับเคยรีวิวไปแล้วไงอันนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับเล่นคนเดียวกันแล้วกัน โอเค เลือกใครมาดีอ่ะดูคนนี้ดิบวก109อ่ะคนนี้แสดงว่าเล่นมานานมากแล้ววะโอเคเริ่มเลยกันแล้วกันครับเลือกขาจรเพื่อนของเรามาช่วยครับ ตอนนี้ auto น่าจะมาแล้วมั้ง เอาลอง auto ไปเลยกันแล้วกันครับไป auto มาแล้วครับผม ใช้ skill เลยมาถึงโอ้โหระเบิดทั้งจอ คือรังแก monster ดูดิดูดิ <laughs> รังแก monster monster level เท่าไหร่เอง ระเบิดกันระเบิดเลยตุมตามตุมตามเลยเลย คือแบบ แค่ใช้ skill ทีเดียวอะ ไม่ได้กดอะไรอีกเลยเนี่ย ทำลายผลึกไปเพียบเลยอะพลังโจมตีล่อไป 70,000 กว่า คือแบบ <laughs> ไม่ใช่ 70,000 ด้วย 500,000 กว่าภายในทีเดียวด้วยการ auto เฮ้ย Fever มาแล้วเดี๋ยวลองกด Fever ด้วยดีกว่ารังแก monster มา Fever Fever คือให้กดรัวๆนั่นแหละครับ มา ทำลายผลึกให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่เล่นใน BlueStacks ไงถ้าเกิดว่าเล่นในมือถืออ่ะมันใช้หลายนิ้วกดมันจะได้เปรียบมากกว่า ทำลายไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่ต้องสืบ ชนะแบบชิวๆ บอสมา <sighs> auto ไปเหมือนเดิมแหละ น้องเลมใช้ skill โชว์หน่อย อือหือ โอ้โห ไม่ต้องอะไรมากแล้วครับชิวๆครับจังหวะนี้นี่ทำลายผลึกไป100 กว่าแล้วเนี่ย
スバルくんの匂い。
แหมเรียกหาซูบารุคุงด้วยซูบารุซูบารุซูบารุ เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นแหละครับสำหรับเกม Crash Fever ครับช่วงนี้ก็ใครคิดถึงก็กลับมาเล่นได้ครับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ตามนี้แหละครับคือมันเป็นเกมแนว RPG จากญี่ปุ่นนะครับก็มีภาษาอังกฤษเนาะแต่มันเป็นคนละเวอร์ชันกับญี่ปุ่นนะครับมันแยกออกจากกันนะแล้วก็แจกของเพียบเลยอย่างที่เห็นเนื่องจากเกมมันเปิดมานานแล้วนะครับช่วงนี้ก็มีกิจกรรม collabo กับ Re:ZERO ครับใครเป็นแฟนคลับแอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองมาเปิดกระป๋องเล่นๆก็ได้ครับไม่ชอบก็ลบแค่นั้นเองครับเพราะว่ามันแจกฟรีครับพวกนี้มันไม่ได้เสียตังอะไรครับก็แค่โหลดมาแล้วเผื่อเราได้น้องลงน้องเรมหรือได้เอมิลิอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยกันแล้วกันครับ ส่วนอย่างอื่นที่ผมอยากพูดถึงเหรอสำหรับเกมนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะเกมนี้มันก็เล่นคนเดียวได้ตั้งตรงตั้งตี้อะไรเงี้ยได้หมดแต่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วไงก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากส่วนการอัปเกรดเนี่ยคือประมาณเกมญี่ปุ่นทั่วไปแหละครับมีการอัปเกรดเลเวลการ awake เพิ่มดงเพิ่มดาวอะไรเงี้ยมีหมดสำหรับเกมนี้มีหมดนะฮะแล้วก็เรื่องของการเปิดกระป๋องก็พูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เก็บแค้นให้ครบแล้วมาเปิดใหม่ก็ช่วงนี้ไอตัวตู้ของ Re:ZERO เนี่ยยังคงมีไปอีก แต่มันไม่บอกว่าถึงเมื่อไหร่อ่ะ แต่ในเว็บเขามีบอกอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้คลิปแล้วกันว่ากิจกรรม Re:ZERO หมดเมื่อไหร่เผื่อใครมาดูทีหลังก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาโหลดมาเล่นนะฮะส่วนเรื่องของการย้าย ID ครับเนื่องจากเป็นเกมญี่ปุ่นไงก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือไปที่เมนูนะครับแล้วมันจะมีตัวของการสร้าง ID นะครับคือเนี่ยครับ transfer data แต่ว่าตอนนี้มันจะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถ sync กับ Google Play ได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับก็กด save ให้เรียบร้อย อย่าเพิ่งมากดถ้าเกิดคิดว่าเราจะ reset เกมนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเกมญี่ปุ่นไงเราลบลงใหม่ข้อมูลมันจะหายไปเพราะนั้นถ้าเกิดเราลบลงใหม่เราเปิดกระป๋องได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราค่อยมา sync นะครับโอเคไหมค่อยมา sync ตอนที่เราได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วอย่าง ID เนี่ยผมลบลงใหม่ได้เลยเพราะว่าไม่ได้ตัวละครที่ผมต้องการนั่นเองนะครับอาจจะไปหาน้องเอมิลี่กับน้องเลมชุดนอนไม่ได้นอนเอ้ยไม่ใช่ชุดแต่งงานผสมชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็จัดไปครับใครคิดถึงลุยเลยครับ